สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่รักและเคารพทุกท่านครับ พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมกับสงค์ ชำนาญครับ อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้ครับ มื้อนี้ภารกิจน้องอุ๋งอิ๋งก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งก็พร้อมกับพ่อเอกแม่หน่อย แล้วก็บอสโจเนาะ ทีมงานพ่อฮักแม่ฮักครับ ได้เดินทางไปที่ ม.ขอนแก่นครับ เพื่อไปเป็นวิทยากรผู้สำเร็จในการทำช่อง YouTube นะครับ ซึ่งบอสโจก็ได้เปิดสอนในการทำ YouTube ครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางไปที่ ม.ขอนแก่นวันนี้ครับ โอ้ย พอน้องอุ๋งอิ๋งไปฮอดเท่านั้นนะพี่น้องเอ้ย ยูทูบเบอร์ FC ครับ คนที่เพิ่นไปฮอดก่อนนะเนาะ เพิ่นก็มานั่งถ่าซุปเปอร์สตาร์อย่างเนืองแน่นเลยพี่น้อง บรรยากาศคึกคักครับ ครึกครื้น มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีครับ พอน้องอุ๋งอิ๋งไปฮอดครับ นี่แหละครับ ผมจึงว่า อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้ คราวที่แล้วก็มีผู้มาเรียนอยู่แค่ 90 กว่าคนครับ แต่ว่าคราวนี้ครับ น้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นวิทยากรครับ พร้อมกับพ่อเอกแม่หน่อยครับ คนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างหลายทีเดียวพี่น้อง ซึ่งเฮาก็สังเกตได้ครับว่า เป็นหยังคนคือไปเรียนหลายแท้ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งไปครับวันนี้ ผู้ใดก็อยากไปพ้อเนาะ ผู้ใดก็อยากไปพ้อซุปเปอร์สตาร์แล้ว ไปพ้อลูกสาวหล่าเนาะ ไปเรียนกับลูกสาวหล่าก็ถือว่า โอ้ มันก็มีสุดยอดแห่งความสุขแล้วพี่น้อง ได้ไปถ่ายรูปกับซุปเปอร์สตาร์เนาะ อย่างน้องอุ๋งอิ๋งครับ ถือว่าคนหลายครับพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็ถือว่าดีครับ แล้วก็มีวิทยากร โอ้ หลายท่านครับที่ไปให้ความรู้เนาะ ให้ความรู้ ทั้งเสี่ยนนท์ ทั้งพ่อกรรชัยครับ ซึ่งก็มีทั้ง KO1 ที่คราวที่แล้วเพิ่นก็ไป เพิ่นก็ไปอีกครับ คราวนี้เพิ่นก็ไปให้ ถือว่าบรรยากาศดีครับ นี่แหละครับ ว่าแต่ซุปตาร์ไปหม่องใดครับ ว่าแต่น้องอุ๋งอิ๋งเดินทางไปหม่องใด หม่องหั้นแตกพี่น้อง รับรองว่าตรงนั้น ที่ตรงนั้นรับรองว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีครับ นี่ครับคือบารมีของซุปตาร์เนาะ นี่แหละคือบารมีของซุปตาร์ของแท้ครับ ซึ่งเฮาก็ปฏิเสธบ่ได้ครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พี่น้อง ว่าแต่น้องเดินทางมาไสครับ อย่างเช่น หว่างมื้อก่อนนี่ก็ไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาครับ ซึ่งก็โอ้ย เอฟซีก็ไปรอท่าครับ ว่าพอน้องอุ๋งอิ๋งไปฮอดก็โอ้ย วัดแทบแตกครับพี่น้อง จนได้จัดคิวจัดแถว เข้าแถวถ่ายรูปแล้วครับ เอฟซี เบิ่งติล่ะครับ ว่าคนหลายส่ำใดพี่น้อง เพิ่นก็อยากเห็นเนาะ อยากเห็น อยากมาเข้ามาใกล้ อยากมาสัมผัส อยากมาถ่ายรูปกับน้อง บางคนก็มาจับมือหมานอีหล่าน้อยเฮานะ ซึ่งน้องก็บ่ว่าหยัง น้องก็ให้ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เข้าใจครับ เข้าใจพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเนาะ บางคนก็อยากได้โชค อยากหมานนำอีหล่าน้อยจังซี้นะ น้องก็ยินดีครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ในยุคนี้ สมัยนี้ เวลานี้ต้องยกให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปหม่องใดครับ หม่องหั้นคึกครื้นกระปรี้กระเปร่า มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีพี่น้อง นี่แหละครับ ผมจึงว่า อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ครับผม ก็ขอบคุณเอฟซีน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม เอาคลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ